ดวงตาของคุณเป็นแบบนี้อยู่หรือไม่ ดวงตามีอาการเมื่อยล้า มองไม่ชัด พร่าเบลอ ตาแห้ง แสบตา ตาไม่สู้แสง อาการผิดปกติกับดวงตาเหล่านี้ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะทำงาน เรียน พูดคุยออนไลน์ การใช้โทรศัพท์มือถือตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงก่อนเข้านอน พฤติกรรมเหล่านี้ส่งผลให้ใช้สายตาเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว วันนี้ดูแลสุขภาพดวงตาของคุณด้วย ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีคลองใจมหาชนมาอย่างต่อเนื่องถึง 8 ปี กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลนิ่มตราเบญจออยล์ลูทีนเบต้าเบอรี่ ผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงดวงตา อุดมด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ตัวช่วยที่จะมาบำรุงดวงตาของคุณให้กลับมามองชัดขึ้น ไม่พร่าเบลอ ไม่แสบตา ตาไม่แห้ง เริ่มบำรุงดวงตาตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่จะสูญเสียดวงตาของคุณไป